สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ สอนโดยคุณครูภัทราวรรณ มุนทรัพย์นะคะ หรือครูแพมเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะก็คือเรื่องอวัยวะภายนอกของสัตว์นะคะ บริเวณจมูกแล้วก็ปากของสัตว์นั่นเอง ถ้านักเรียนพร้อมเรียนแล้วนะคะ เราไปลุยกันเลยค่ะ จมูกนะคะ จมูกหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า nose นะคะ จมูกของสัตว์จะทำหน้าที่ในการหายใจนะคะ แล้วก็ดมกลิ่นค่ะ นะ เอาไว้หายใจ แล้วก็ดมกลิ่นนะคะ ส่วนปากนะคะ ปากหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า mouth นะคะ ปากของสัตว์นะคะจะทำหน้าที่ในการกิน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 อาหารนะคะ นอกจากนี้ยังส่งเสียงร้องนะคะ เอาไว้ร้องเรียกหาพรรคพวกของตัวเอง หรือแม้กระทั่งส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือเมื่อตัวเองตกอยู่ในอันตรายนะคะ ดูสัตว์ตัวแรกกันค่ะ ว่าครูแพรวเอาสัตว์อะไรมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ตัวแรกก็คือเจ้ากระต่ายน้อยนะคะ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า rabbit นะคะ กระต่ายน้อยจะมีจมูกอันเล็กๆนะคะ แล้วก็มีปากนะคะ โดยปากของมันจะมีอะไร จะมีฟัน ฟันหน้าอันใหญ่ๆนะคะ เอาไว้ กัดแทะอาหารที่มันชื่นชอบนั่นเอง ก็คืออะไร เจ้าแครอทนะคะ สัตว์ต่อมานะคะก็คือ เจ้านกนะคะ เจ้านกที่มีปีกบิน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 ได้นะคะ เจ้านกนะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า bird นะคะ เจ้านก แล้วก็ตัวต่อมาก็คือ เจ้าไก่ค่ะ ไก่หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า chicken นะคะ เจ้านกกับเจ้าไก่นะคะ จะมีปาก คล้ายๆกันเลยค่ะ เพราะว่าจะมีปากแหลมนะคะ เป็นจะงอยออกมาแหลมๆนะคะ เอาไว้จิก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 กินอาหารนะคะ อาหารของเจ้านกคืออะไร ก็พวก แมลงเล็กๆนะคะ หรือว่าพวกหนอนนะคะ หรือว่าเป็นพวกผลไม้ต่างๆเนาะ เมล็ดผลไม้ต่างๆ ส่วนเจ้าไก่ก็คือจิกกินหนอน จิกกินข้าวสารที่เราโปรยให้นั่นเองค่ะ ตัวต่อมาก็คือ เจ้าหมูนะคะ เจ้าหมูหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า pig นะคะ เจ้าหมูนะคะ จะมีจมูกรูใหญ่ๆนะคะ เอาไว้หายใจนะคะ แล้วก็มีปากเอาไว้ส่งเสียงร้องอูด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 นะคะ ก็คือเจ้าสุนัขนะคะ หรือน้องหมาของเรานะคะ เจ้าสุนัขนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า dog นะคะ จะมีจมูก แล้วก็จะมีปากยื่นออกมานะคะ ภายในปากก็จะมีฟันเต็มไปหมดเลยค่ะ มีฟันที่แข็งนะคะ เอาไว้กัดกินกระดูกที่มันเป็นของโปรดของมันนะคะ ต่อมานะคะก็คือเจ้าแมวนะคะ แมวหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า cat นะคะ แมวจะมีจมูกอันเล็กๆนะคะ แล้วก็มีหนวดอยู่ข้างๆยาวๆนะคะ แล้วก็มีปาก ภายในปากนะคะ ก็จะมีฟันนะคะ แหลมนะคะ เอาไว้กัดกินอาหารที่มันชอบนะคะ อาหารที่มันชอบคืออะไร มีอะไร มีปลาใช่ไหม แล้วก็อะไรอีก หนูที่มันชอบไปวิ่งไล่จับนั่นเอง ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือเจ้าจ๋อนะคะ หรือว่าเจ้าลิงน้อยของเรานั่นเองนะคะ เจ้าลิงน้อย หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า monkey นะคะ เจ้าลิงน้อยนะคะ จะมีลักษณะใบหน้านะคะ เหมือนคนเราเลยค่ะ มีจมูก มีปากเหมือนกันนะคะ โดยเวลากินอาหารนะ เจ้าลิงก็จะใช้ปากของมันกินอาหารเคี้ยวจุ้ยจุ้ยจุ้ยเนาะ แก้มยุ้ยเหมือนพวกเราเลยนะคะ แล้วก็ปากของมันก็จะทำหน้าที่ในการส่งเสียงร้องเรียกพรรคพวกของมัน โดยร้องว่าเกียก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 กันเองค่ะ นี่นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ว่าอวัยวะภายนอกของสัตว์ ก็คือ จมูก แล้วก็ปากของสัตว์นะคะทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ทีนี้นะคะครูแพรก็มีการบ้านอยู่ 2 ข้อนะคะ ให้นักเรียนหาคำตอบให้ครูแพรหน่อยนะ ก็คือ รูปภาพแรกข้อแรกนะคะ ก็คือรูปอะไรนะ ลองดูรูปภาพนะคะ แล้วก็ลองเดาซิว่ามันคืออวัยวะอะไรนะคะ ข้อแรกนะคะถามว่ารูปภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยค่ะ คืออวัยวะอะไร แล้วก็ทำหน้าที่อะไรนะคะ อย่าลืมเขียนคำตอบมาให้ครูแพรนะคะ รูปภาพที่ 2 นะคะ รูปอะไรเอ่ย ถ้ารู้แล้วนะคะ อย่าลืมใส่คำตอบให้ครูแพรด้วยนะคะว่า รูปภาพอวัยวะนี้ทำหน้าที่อะไรนะคะ การบ้านนะคะทวนอีกรอบหนึ่งนะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ วาดรูปนะคะ แล้วก็หาคำตอบให้ครูแพรซิว่ารูปภาพที่ครูแพรให้มาเนี่ยทำหน้าที่อะไรนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืม เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ แล้วก็ถ่ายรูปภาพนะคะ ส่งมาให้ครูแพรได้ตรวจผลงานของพวกเราด้วยนะคะ แพรรอดูผลงานอยู่นะ เย้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้หมดเวลาแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ